ครับผมลำปางพันเพชรนะครับ วันนี้มาเยี่ยมลูกศิษย์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อยู่ในสถานประกอบการนะก็ดีใจมากนะดีใจมากที่ว่าเป็นศิษย์เก่าแล้วแหละนะเพราะว่าก็คงจะได้ต่ออีก3 ปี
ปีนี้ต่อ2 ปีแล้วก็อีก5 ปีครับ
อีก5 ปีนะครับ มาแล้วก็ดีใจแบบพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะต่อเนื่องเท่าไหร่นะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สัญญานุกูลนะวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับนะแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆมาฝึกประสบการณ์หาประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะเดี๋ยววันที่ 15นะวันที่ 15 เมษายนนี้ก็จะเป็นงานศิษย์เก่าเนี่ยศิษย์เก่าตัวอย่างศิษย์เก่าดีเด่นนะครับ ประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจนะสู้ๆนะน้องนะ
ครับ
ครับ ครับ
ผมนายอดิเรกยุวงศ์ครับ
ครับ แต่ก่อนอยู่วิไลไหนครับวิไลไหน
อยู่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ
ครับมาปีไหนหรอ
มาญี่ปุ่นมา3 ปีแล้วก็ปีนี้ต่อ ซังโกอีก2 ปีครับ
โอ้เก่งมากตอนนี้อยู่เมือง
อยู่อิบารากิเคงครับ
เป็นไงบ้างมาอยู่แล้ว
ก็ดีนะครับ อยู่นี่ก็ทำงานก็
งานที่เราทำเป็นงานอะไร
เป็นงานเชื่อมครับ
อ่า
เชื่อมคนญี่ปุ่นครับ
โอเค
เป็นบริษัทของญี่ปุ่นแล้วครับ แต่ว่ารับงานของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งครับ เป็นบริษัทของเยอรมันครับ
อ่า อ่า
งานนี้ก็ทำเกี่ยวกับ เป็นแท่นวางมอเตอร์ครับ
อ่าแล้วจะ
ของบริษัท เยอะ
เชิญชวนน้องๆมาฝึกประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นยังไงบ้าง อ่า มันมี
ถ้าน้องๆสนใจก็มาได้ครับ มัน
อ่า
ก็ดีครับดี
อ่า
ก็เป็นแบบทวิภาคีนะครับ
บ้านเดิมเราอยู่ไหนนะ
อยู่ชนบทเลยครับ
อยู่ในอำเภอชนบทเลยวะ
อยู่
บ้าน
อำเภอชนบทอยู่บ้านหนองยะหมาครับ
หนองยามานะ
ตำบลห้วยแกครับ ครับผม
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วมาอยู่นี่
ปีที่4เข้าปีที่5ครับ
ปีที่ 4เข้าปีที่ 5แสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้ผอ.มาให้กำลังใจนะครับ จากวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นแล้วก็จะนำสิ่งดีๆไปถ่ายทอดให้น้องๆวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะต้องเข้ามาฝึกประสบการณ์ที่นี่ที่นี่ที่ไหนนะเอาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อิบารากิเคงครับ
เป็นเมือง
ประเทศญี่ปุ่นครับ
เป็นเมือง
เมืองครับ
โอเค ทำงานรายได้พอจะเปิดเผยได้ไหม
ก็ดีครับ
ประมาณ
ก็สี่ขึ้นครับ
สี่ขึ้นนะ
แล้วแต่เดือนครับแล้วแต่โอครับ
40,000ขึ้นนะแล้วแต่โอ
30,000ขึ้นครับ โอก็ไม่ขาดครับ
โอไม่ขาดนะถ้าคือยืนพื้นก็คือสี่นะครับนะแผนก
ช่างยนต์ครับ
แผนกช่างยนต์ใครเป็นที่ปรึกษาเนี่ยใครเป็นที่ปรึกษา
อาจารย์สัญญานุกูลครับ
อาจารย์สัญญานุกูลนะฝากถึงอะไรสัญญาท่านสัญญาไหม
คิดถึงนะครับ
อาจารย์คิดถึงนะเดี๋ยวลูกศิษย์ไปมีโอกาสไป หาจะไปที่ การอาชีพขอนแก่นนะครับอาจารย์สัญญานะมาเยี่ยมให้แล้วนะครับครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องๆอยู่ไหนกันบ้างครับ
มาจากอุดรค่ะ
มาจากขอนแก่นค่ะ
ไปละ
โอเค
本日はありがとうございます。
วันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเยี่ยมชมสวนของเรานะคะ
うちのタイの実習生です。
อันนี้เป็นเด็ก ฝึกงานของเรานะคะ
เด็กฝึกงานที่ฟาร์มสตรอเบอรี่นะครับ
จากขอนแก่นแล้วก็อุดร
จากจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็จากอุดร
ชื่อแยมนะคะมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะอำเภอเขาสวนกวางค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อบุ๊กบิ๊กค่ะมาจากอุดรธานีมาอยู่นี่ได้4 เดือนแล้วค่ะ
ลักษณะงาน
อำเภอพิบูลรักษ์ค่ะ
主にいちごの収穫だとか、いちごのラップがけ。
อันนี้เขาก็คือมีลักษณะงานของตัวเองบอกเลยทำอะไรบ้าง
ก็จะมีเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
งานเก็บสตรอเบอรี่
เราก็จะไปแพ็ค
หลังจากเก็บแล้วก็จะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วก็แรปขายโอเค
あと観光いちご
เป็นนักศึกษาอาชีวะนะครับ
お客さんが入る前にお掃除をしたりして、毎日やってます。
แปลสิ
หลังจากเก็บเสร็จแล้วก็จะมีโซจิคือทำความสะอาดค่ะ
เขาเก่งเขาฟังภาษาญี่ปุ่นได้นะ
これはスカイベリーっていう。
อันนี้ชื่อว่าสกายเบอรี่
เป็นสายพันธุ์
สายพันธุ์ชื่อว่าสกายเบอรี่
สกายเบอรี่สกายเบอรี่
こちらいか。
มีหลายสายพันธุ์นะคะ
ที่นี่ก็จะมีสกายเบอรี่โคจิไอหลักโคจิโคเมะแล้วก็มีโคปิ
นะคะก็ประมาณ4 ชนิด